มอไซค์มันสิปัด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 ออกไปเอามาเลย เอาบ้านเฮาอยู่น่ะ
ตะกี้ว่ามันเกี่ยวของแม่เด็กใหม่วัยรุ่นแม่
เราก็จับ เราก็จับพวก
ผู้ใดเป็นคนมาเห็นผู้แรก
แม่ตอมแล้วมาหาหน้า
แม่ตอมมาเห็นผู้แรกอยู่หันแต่
เราว่าผู้ใดเอาขยะมาถิ่มหน้าเรา
บ่เป็นหยังดอก เพราะว่าชาวบ้านเพิ่น
ยาบ้าใครเอามาทิ้งก็ไม่รู้ค่ะ อยู่บ้านบูรณะนะคะ
เต้า เต้า
49 ค่ะ ไปซื้อนะคะ งวดนี้ 49 ค่ะ หลักกิโลที่ 49 100 คูณ 100 พันคูณพัน มีนาขายนา มีบ้านขายบ้าน
ขายหมดแล้วก็แล้วไป
เออ ขายเบิดแล้ว บ่ถือกันแล้ว โตไผโตมัน
แม่พอว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
หลายเม็ดอยู่นะจ๊ะ
แปด
ตำรวจมาหรือยังคะ ตำรวจมาไปพยาบาล แจ้งตำรวจแล้วจ้ะ ตำรวจมาไป
ออกมาอยู่
อ๋อ ค่ะ
ช่างผู้ใดมาจอดรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้แหละ
เอาอีก
แม่แสงเจ้าโห
ยาบ้าจ้า ยาบ้าจ้า
ไทยมุง